อาจารย์บอกว่า น้ำตกสีหินเนี่ยก่อนเนี่ย เคยเห็นกับตา ไปภูจำปามุกดาหารไปกับพระอาจารย์นี่แหละ แม่ขาวก็คือจะไปอยู่จำบ่ได้ มันเป็นบันไดขึ้น ขึ้นลำบาก ที่แรกอาตมาก็อยากขึ้นไปหรอกขาดามเด็ก อาจารย์มัน โซ่ขึ้นไป ขึ้นไปไปเห็นนกยูงไปเห็น หน้าผา แนมไปหน้าผา เห็นจีวรเห็นสบง บิววอนอยู่นะ มีแห้งหัวใจ บัดเดียวไปทั้งซ้ายบาด มันเป็นหน้าผา ก้อนหินบักใหญ่หนึ่ง ซ้ำซ้ำบาทซ้ำหน่วยบักพร้าวนี่ หินก้อนบักใหญ่นั่น มันเป็นตามหัศจรรย์ น้ำตกลงมามันจะเป็น ตรงลงอะไรอย่างไร อาตมาไปเห็นกับตา นี่แหละมอง มองมองบุญนี่ ซ้ำบันไดขึ้นสวรรค์นี่กันผู้จำปามุกดาหารไปครับ พระอาจารย์เพิ่นพาไป เพิ่นเฟี้ยขึ้นไป ใส่นี่เพิ่นมาเบิดดอกโยมแม่เอ้ย เพิ่นโจมขึ้นไปนะอยากให้ไปเห็นหมองอยากให้เห็นอยากไปเห็นสวรรค์ซ้ำสวรรค์นั่นน่ะทางขึ้นไปนี่ขึ้นยากอีหลี คันโยมแม่ผู้ใดไปนั่นน่ะ สิได้บุญอานิสงส์หลายที่สุดสิได้เห็น หม่องห้อยตีนห้อยมือเพิ่น ไปเห็น ผู้จำปานะมีแห้งหัวใจ พระอาจารย์เพิ่นพาปู่เสี่ยงพาแม่ออกพาญาติโยมลูกหลานไปเพิ่นพาไปตะหม่องดีๆยกตัวอย่าง ก่อนเข้าพรรษาปีนี้ เพิ่นพาไปวัด ป่าใหญ่ เจ้าพ่อใหญ่อินแปง พระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดอุบล เพิ่นพาไปกราบ ไปนั่งพระอาจารย์เพิ่นนั่ง แต่ว่าอาตมาบ่ได้ไปนั่งดอกไปเข้าห้องน้ำก่อนกลับมาเห็นอาจารย์นั่ง ก็ได้ไปกราบ มีแห้งหัวใจเพิ่นพาไปนั่งข้าง เจ้าพ่อใหญ่อินแปงมันจะเป็นโบสถ์ โบสถ์วัดป่าใหญ่ พระประธานเนี่ยงาม งามอีดี ใจมันงามอยากให้ เข้าไปนั่งก็เย็นเบิด พระอาจารย์เพิ่นพาไปนั่งสวดมนต์ ซ้ำมาไป อธิษฐานก่อนเข้าพรรษา วัดแดก บ่ได้เอาได้บาท เพิ่นพาไป บ้านเก่าเพิ่น อำเภอพะนา วัดพระเหลาเพิ่นเป็นลูกพระเหลา วัดพระเหลาเป็นแห้งงามอีก ญาติที่ถ้ำแม่ขาว ผู้ใดบ่เคยไปเห็นให้ไปไปหาเด้อบ้านโยมแม่เพิ่นบ้านเนี่ยไอ้พ่อพ่อยายสา พ่ออาจารย์ รูปงาม คันบ่เคยไปกราบวัดพระเหลาจักเทื่อ ปีนี้จะไม่เป็นบุญ อาจารย์เพิ่นพาไป เพิ่นว่าไปกราบพระเหลา อธิษฐานเข้าพรรษา บัตรสอง จะเป็นสาธุอาจารย์ เพิ่นพาไปมองดี ไผบ่เคยไป ให้ไปเบิ่ง งามอีดี เหลืองอารามงาม เออวัดที่สองนี่ วัดที่สามเพิ่นพามาบัดวัดพระโพงนะหลวงปู่ซ่า ไปเบิ่งหม่องเจดีย์ อัฐิหลวงปู่ซ่า ไปปั๊บเพิ่นก็พาย่างสามรอบคือพระอาจารย์ผู้มีความเมตตาเพิ่น สิพาย่างสวดมนต์ สวดมนต์สามรอบ ซ้ำซ้ำมาไปอธิษฐานเข้าพรรษาคือกัน วัดพระโพงหลวงปู่ซ่าบันกอนี่โยมแม่ คันผู้ใดบ่เคยไปวัดป่าใหญ่ให้พากันไปเด้อ วัดคู่บ้านคู่เมืองเฮา งาม ศักดิ์สิทธิ์ ญาติที่ทำเฮานี่ คันไผบ่เคยไปให้ไปเบิ่ง ให้ไปกราบขอพรเพิ่น บ่ว่าเจ้าพ่อใหญ่อินแปงวัดพระเหลา วัดพระโพง พระธาตุพนม ปู่เสี่ยง ไปกับอาจารย์จะแม่น ใส่หนี่เพิ่นมาเบิดเพิ่นพาไป เที่ยวหนึ่งแห่งเป็นอัศจรรย์ ไปผู้ลน ไปกับพระอาจารย์ ผู้ลนเนี่ย อาตมาเคยไปแต่บ่เคยขึ้นไป อาจารย์พาไป เป็นอัศจรรย์ไปฮอดหัน ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนี่ล่ะ เอาผ้าไปปูนั่งอาจารย์ครับนั่งสมาธิ ปูเสียงมาเอางานเขากูละเนาะว่าบ่ายโมงนี่ว่าคนเป็นคนขี้ฮ้อน โยมแม่สิบอกฟัง ไปนั่ง ภาวนาอาจารย์พระสวดมนต์ ห้านาที เหงื่อแตกออก สิบกว่านาทีจักล่มมาแตะใสเป็นตาอัศจรรย์ ถ้ำปู่เสา ฝั่งทั้งนี้ถ้ำปู่เสาฝั่งตะเวนตกถ้ำปู่มั่น เพิ่นพาไปนั่งสมาธิ เป็นตาอัศจรรย์ บารมีของหลวงปู่เสา ศักดิ์สิทธิ์อีหลี ขนาดเพิ่น ไปนิพพานตั้งหลายปีแล้ว พระอาจารย์เพิ่นพาไปนั่ง เย็น คำว่าเย็นนี่คือ คือเย็นอีหลี คืออาจจะเป็นบารมีของอาจารย์ บารมีอาจารย์พาไปนั่ง สมาธิ เฮาสมาธิเฮาได้เฮาบ่ได้คิดหยัง มันได้เย็นบ่วะอาจารย์พาไปนั่งอีกฟังแต่เป็นตก ปากถ้ำปู่มั่น นั่งสมาธิหันคือกันก็เย็นอยู่หันบ่เย็นของของของหลวงปู่เสา จะมันเป็นอานิสงส์แนวใดจะมามีมีมีโอกาสเว้าให้โยมแม่ฟัง สุดยอด อาจารย์เป็นพาไปนั่นอีกเที่ยวนึง พระอาจารย์พาไปวัดดอนธาตุกลางแม่น้ำมูลบ้านเกิดอาตมานี่ล่ะแต่มาเกิดอยู่วัดสังแก้วแต่กี้เขาเอิ้น เมืองพิมูล ฮู้โพด วัดดอนธาตุบ่เคยไปยักเถื่อ ข้ามเรือพอไปปั๊บ ไปกับอาจารย์ ไปนั่ง สมาธิ ไปเบิ่งบริขารเพิ่นเห็นบาทเห็นนั่นเห็นนี่ของหลวงปู่เสา พระอาจารย์พายางไปอีกหม่องหนึ่ง กกย่างใหญ่ เพิ่นเขียนไว้ กกย่างกกหม่องนี่ ปู่เสาเพิ่นมานั่งสมาธิ หม่องนี่ว่าซั่น ขนขี้ ตั้งขึ้นวัดไปเห็น โอ้ยคือบารมีได้เห็นเห็นห้อยตีนห้อยมือเพิ่น มันก็มีลานบักไงอาจารย์เพิ่นก็ไปนั่งสมาธิ ผู้เสี่ยงบ่ได้ไปนั่งมันขึ้นยากขาหักขาลำเด็ก ไปเห็นต้นย่างต้นนั้นว่า มองปู่เสา มากลางกดนั่งภาวนาว่าซั่น โอ้ยจะมันไม่แห้งหัวใจโยมแม่เอ้ย จังว่า วัดเฮานี่สำเร็จเบิดแต่เด้อบาดเพิ่นพาไปแต่หม่องศักดิ์สิทธิ์ มีแต่หม่องดีๆเพิ่นพาไป อย่างเพิ่นพาไปธาตุ เพิ่นก็พาไปไปหันไปนี่มีแต่ไปหาหม่อง นั่งสมาธิสวดมนต์ จังว่าเป็นบุญของอาตมา อาตมาได้มา จำศีลนำพระจำจำพรรษานำพระอาจารย์ บ่เคยคิดว่าสิมาอยู่นำเพิ่นดอกบาดนี้ มันเป็นบุญหรือไปจังไดก็บ่ฮู้ได้มาอยู่กับอาจารย์เนี่ยมาเห็นโยม แม่ ปฏิบัติธรรม บ่ว่าผู้เฒ่าผู้โอ ก็แน่มันโยมโยมแม่ย่าง บางคนย่างบ่เที่ยงเพิ่นก็ยังไปยังว่าโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนนำนี่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนความความเพียร ความเพียรโยมแม่โยมพ่อย่างนี่ บ่แม่นย่องเด้เห็นกับตาจังว่าคันวิ บางทีเพิ่นสิออกเฟซออกไลน์นี่ บ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นเห็นนี่โอ้ บัดนี่แม่ขาวมาหลายแท้จะว่า จังว่าเฮาให้ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่ว่าไปปุญสังฆทานวัดใดก็สร้าง คันไปได้ให้ไปนะโยมแม่เอ้ย อานิสงส์ล้วนๆสังฆทาน คำโบราณมันว่าสังฆทานเพิ่นมีพ่อมีดอกอาหารการกินนั่น เฮาก็ไปไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนใส่ชุดขาวไปแห้งสีงามตาแห้ง คณะกรรมการเพิ่นก็สิว่า ญาติธรรมมาแต่ไสน้อเฮาก็บอกเพิ่นโลดไป ย่างไปเดี่ยงเดี่ยงไปโลดว่ามาจากวัดป่าโนนคำสมบัติคนเฮาเฮ็ดผิดอ่ะพ่อเฮาต้องแก้โต แก้โตคือหยังเฮาเฮ็ดบาปเฮาเข้ามาวัดติล่ะมาทำบุญ เข้าวัดฟังธรรม จากเฮาบาปหลายเฮาก็สิค่อยจางไป บ่แม่นมามื้อเดียวสิให้มันเบิดบ่ได้เด้ พอต้องมาผู้มาทุกศีลมาฟังครูบาอาจารย์มาทำบุญ มาปัดมากวาดนี่พ่อก็ได้อานิสงส์แล้ว อ่า คนเฮ็ดคนเฮ็ดผิดเนี่ย คำว่าคนเฮ็ดผิดเนี่ยให้โอกาสแก้ตัวคือเฮาเฮ็ดบาปเนี่ย เฮามาทำบุญในบ้านทำบุญในบ้านก็ได้ เฮามีเงินมีทองก็เฮ็ด กองหดกองบวชอ่าเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อให้พ่อให้แม่ คือจะมาวันศีลนี่พอทานไปสิบบาทยี่สิบบาทอานิสงส์ก็สิได้นี่คือคนคนคนที่ว่าว่าที่บ่ดีแล้วเนี่ยคนที่ว่าเอาเว้าภาษาบ้านเฮาว่าคนเฮ็ดชั่วมาแล้วเฮ็ดจังได๋สิเบิดบาป เบิดบาปคือการทำบุญพอ ก็เฮาก็แก้ตัวที่ละบาดทำบุญ สิ่งบ่ดีเฮาก็อย่าเฮ็ดบาด